สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปส่องผลงานเพลงของ bbillkin พุฒิพงศ์อัศรัตนกุลกันนะครับ โดยเราจะขอแบ่งออกเป็นสอง part ด้วยกันนะครับ เพราะผลงานเพลงที่เรารวบรวมมาของหนุ่มคนนี้มีเยอะมาก จนต้องแบ่งออกเป็นสอง part เลย ซึ่งคลิปนี้นะครับเป็น part แรก ซึ่ง part แรกนี้นะครับจะเป็นการรวบรวมผลงานเพลงของ bbillkin ก่อนปี สองพันยี่สิบ จนถึงเพลงสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบ เลยครับ ซึ่งถ้าเพลงไหนตกหล่นนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องเราเอาไปด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นเราขอเปิดด้วยผลงานเพลงของ bbillkin ในปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนเลยนะครับ ด้วยผลงานเพลงที่มีชื่อว่าไม่กลัว ซึ่งเพลงนี้นะครับเป็นเพลงประกอบ Peace เสียงเรียกวิญญาณนั่นเองครับ โดยเพลงนี้นะครับยังเป็นเพลงจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี Record ลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันสิบเจ็ด นั่นเองครับ และเพลงนี้นะครับนอกจาก bbillkin แล้วยังมีนักร้องหนุ่มอีกคนคือแทนไทยที่ประสาทอีกด้วยครับ อีกหนึ่งเพลงที่โคตรเพราะจับใจ อีกหนึ่งเพลงที่ bbillkin ร้องได้ดีมากกับ You Are My Everything ซึ่งเพลงนี้นะครับเป็นเพลงประกอบซีรีส์สุดแฟนตาซีอย่าง My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉิน ซึ่งเพลงนี้นะครับยังเป็นเพลงจากนาดาวมิวสิกลงเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันสิบเก้า นั่นเองครับสำหรับเรานะครับเรารู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่โคตรดีเลย เหมือนได้ปลดล็อก skin หูทองคำของแท้เลยทีเดียว ไม่พูดถึงคงไม่ได้เลยนะครับ กับเพลงที่มีความหมายดีกับเพลงที่มีชื่อว่ากอดในใจ เป็นเพลงจากทางนาดาวมิวสิกและลงเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบ นั่นเองครับ แต่สำหรับเพลงกอดในใจนะครับ bbillkin พุฒิพงศ์เขาไม่ได้ร้องคนเดียว เพราะยังมีหนุ่มเจเจกฤษณภูมิ พิบูลสงคราม หรือที่หลายคนรู้จักคือพ่อหนุ่มเจเลอร์นั่นเองจ้า ซึ่งเพลงนี้ทั้งสองคนร้องได้เข้ากันสุดๆ เรามาต่อกันที่ผลงานเพลงต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าจะบอกเธอว่ารัก ซึ่งเวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน Live Session ซึ่งเพลงจะบอกเธอว่ารักนะครับ มีต้นฉบับเป็น The Parkinson นั่นเองครับ ในส่วนของเพลงนี้นะครับเป็นเพลงจากนาดาวมิวสิกลงเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบ นั่นเองครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับเพลงนี้มียอดวิวใน YouTube ห้า ล้านกว่าแล้วเด้อ มาต่อกันที่เพลงต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ กับเพลงที่มีชื่อว่าคำถามโง่ๆเป็นเวอร์ชัน Live Session อีกแล้ว ซึ่งต้นฉบับเพลงคำถามโง่ๆนะครับ หรือว่า Original Version เนี่ย เป็นของคุณบอยโกสิยพงษ์กับคัตโตะนั่นเองครับ เพลงคำถามโง่ๆนะครับเวอร์ชัน Live Session นะครับ เป็นเพลงจากทางนาดาวมิวสิกลงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบ ครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับเพลงนี้นะครับมียอดวิวใน YouTube ที่เราดูล่าสุดเนี่ยคือ หก ล้านกว่าแล้วจ้า เป็นอีกหนึ่งเพลงที่แม่เราชอบฟังมากกับเพลงที่มีชื่อว่าอยากให้รู้ว่ารักเธอ ซึ่งต้นฉบับนะครับเป็นของจอห์นนี่อันวา และบิวกิ้นเนี่ยร้องเพลงนี้เป็นเวอร์ชัน Live Session สำหรับเพลงอยากให้รู้ว่ารักเธอนะครับเวอร์ชันของบิวกิ้นเนี่ยเป็นเพลงจากทางนาดาวมิวสิกลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบ อีกแล้ว ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับกับยอดวิวเพลงในปัจจุบันใน YouTube เนี่ยตอนนี้นะครับ สิบสาม ล้านวิวแล้วจ้า แรงมาก อีกหนึ่งเพลงเลยนะครับที่เรียกได้ว่าปลดล็อก skin หูทองคำกับเพลงที่มีชื่อว่า Back at One เป็นเวอร์ชัน Live Session ที่มีต้นฉบับหรือ Original Version นะครับคือ Brian McKnight นั่นเอง โดยเพลง Back at One เวอร์ชัน Live Session นะครับเป็นเพลงของ Nadao Music และลงเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ครับ ซึ่งเพลง Back at One เวอร์ชัน bbillkin เนี่ยสำเนียงอังกฤษของหนุ่มคนนี้ดีมาก ดีจนเราลืมไปเลยว่า bbillkin เป็นคนไทยนะ แต่ร้องสากลคือดีสุดๆ โอเคครับ ถ้างั้นเรามาต่อกันที่เพลงที่หลายๆ คนอาจจะคุ้นชินหรือคุ้นเคยอย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นเพลงประกอบหนังชื่อดังอย่างสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก กับเพลงที่มีชื่อว่าสักวันหนึ่ง โดยทางบิวกิ้นนะครับได้เอาเพลงนี้มาร้อง ต้นฉบับเป็นของบอยโกสิยพงษ์และมาริสานั่นเอง ในส่วนของเพลงนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน Live Session จากทางนาดาวมิวสิกลงเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบ นั่นเองครับ และที่สำคัญเลยนะครับเราชอบเพลงนี้ตั้งแต่ประกอบหนังแล้ว แต่พอมาฟังเวอร์ชั่นของบิวกิ้นนะครับก็เรียกได้ว่าชอบไม่แพ้ต้นฉบับเลย เรามาต่อกันที่เพลงต่อไปของบิวกิ้นพุฒิพงศ์กับเพลงที่มีชื่อว่ากีดกัน ซึ่งเพลงนี้นะครับเป็นเพลงประกอบซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ ในส่วนของเพลงนี้นะครับยังเป็นเพลงจากทางนาดาวมิวสิกลงเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบ นั่นเองครับ ในส่วนของซีรีส์นะครับแปลรักฉันด้วยใจเธอเนี่ยทางบิวกิ้นเองยังได้เล่นกับคู่จิ้นคู่ใจ นั่นก็คือ ppkrit นั่นเองครับ อีกหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธออีกเพลงเลยนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าแปลไม่ออกนั่นเองสำหรับเพลงแปลไม่ออกนะครับเป็นเพลงจากทางนาดาวมิวสิกลงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบ ครับในส่วนของ เอ็ม วี นะครับยังได้ ppkrit มาร่วมจอยในมิวสิกวิดีโอด้วยครับทุกคน มาถึงเพลงสุดท้ายของบิวกิ้นพุฒิพงศ์ในปี สองพันยี่สิบ กันแล้วนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าโคตรพิเศษเป็นเพลงประกอบซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนั่นเอง และยังเป็นเพลงจากทางนาดาวมิวสิกลงเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ครับ ในส่วนของมิวสิกวิดีโอนะครับยังได้ ppkrit และขุนพลปองพลมาเดินริมชายหาดร่วมกับบิวกิ้นพุฒิพงศ์อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับกับผลงานเพลงของบิวกิ้นพุฒิพงศ์ที่เรานั้นรวบรวมมาแต่ไม่รู้ว่าจะครบหรือเปล่านะครับหรือว่ามีตกหล่นตรงไหนหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้ามันตกหล่นจริงๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับซึ่งอันนี้เป็นเพียงแค่ part แรกเท่านั้นนะครับแต่ part ที่สองเนี่ยเราจะพาไปนำเสนอผลงานเพลงของบิวกิ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงผลงานเพลงของบิวกิ้นปัจจุบันเลย แต่ยังไงก็ตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเราเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับบาย